เจ็ด แปด เก้า
วันนี้ วี แอล รับผิดชอบในเรื่องของระบบแสงแล้วก็ระบบเสียงนะครับทั้งงานแล้วก็ในส่วนของบูธสปอนเซอร์ของทางช้างนะครับระบบเสียงนะครับก็จะเป็น VL Audio ทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็น Main พี เอ Outfield นะครับ Front Fill แล้วก็ Delay ทั้งสี่ชุด โจทย์ที่ยากที่สุดของงานนี้ก็คงเป็นในเรื่องของพื้นที่ขนาดพื้นที่นะครับที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่พื้นที่ก็ประมาณจากหน้าเวทียาวเนี่ยประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็กว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรและความชันที่ค่อนข้างเยอะมากจากหน้าเวทีถึงหลังเนี่ย ต่างกันสิบสี่เมตรอันนี้เป็นโจทย์ที่ทำให้ระบบเสียงอะทำงานได้แบบค่อนข้างยาก ต้องมาเก็บรายละเอียดในเรื่องของการวัดระดับพื้นที่นะครับแล้วก็พื้นที่แต่ละช่วงเนี่ยก็มี slope ที่แตกต่างกัน อันนี้ก็เลยทำให้ออกแบบระบบเสียงได้ยากนิดนึง